ห้องเรียนอนุบาลสอง โดยคุณครูส้มโอ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูส้มโอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้นะคะ ชื่อว่าหน่วยสัตว์น่ารักค่ะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์หมายถึงอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูความหมายของสัตว์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สัตว์หมายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่อาศัย มีความรู้สึกและสามารถเคลื่อนที่ได้เองค่ะ เราสามารถแบ่งสัตว์ได้เป็นสามชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง สัตว์บก สอง สัตว์น้ำ และ สาม สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ สัตว์บกหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ได้แก่ ช้าง ม้า หมี เสือ สิงโต เป็นต้นนะคะ สอง สัตว์น้ำ หมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ได้แก่ ปลาต่างๆ หมึก ฉลาม แมงกะพรุน เป็นต้นค่ะ สาม สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หมายถึงสัตว์ที่อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำค่ะ ได้แก่ จระเข้ เต่า กบ เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ความรู้หน่วยสัตว์น่ารักที่คุณครูนำมาฝากในสัปดาห์นี้ เด็กๆมีความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอสนุกๆนำมาให้เด็กๆได้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ